สวัสดีค่ะ motor โชว์2025 เริ่มขึ้นแล้ว วันนี้อยู่กับ AA สุขาภิบาล 3 นะคะ ที่เมืองทองธานีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันรถที่เปิดตัวในงานวันนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากคันแรกเลยค่ะ Hyundai Staria Elite Plus ตอนนี้นะคะ Elite Plus ก็คือจะมาแทน 2 รุ่นก็คือตัวเทรนกับสไตล์ที่รวบเป็นรุ่นเดียวก็คือ Elite Plus นะคะ
คันนี้มีอะไรแตกต่างจากตัว Elite ธรรมดาบ้างคะ
ก็คือหน้าจอแสดงผล LCD 10.25 นิ้ว Hyundai Smart Sense ต่างๆ และก็ที่สำคัญตัวนี้นะคะ มีประตูไฟฟ้ามาให้แล้ว ทั้งด้านซ้าย ด้านขวาแล้วก็ประตูท้ายค่ะ มาพร้อมกันเลย 3 บานนะคะ แล้วก็มีกล้องรอบคันให้ด้วย ตัวนี้หนูว่าครบ
ราคาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาออกมาคุ้มค่ากับลูกค้าแน่นอนนะคะ
สำหรับ Staria Elite Plus ครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,899,000 บาทครับ
และใครเข้ามาในงานนี้ อย่าลืมมองหาฝ่ายขายของฮุนไดสุขาภิบาล 3 นะคะ AA ยินดีบริการค่ะ